สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำครับทุกท่านอยู่กับผมกิติเหล็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธีวันเทศบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเทศบาลเมืองลพบุรีโดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการเชิดชูความสำคัญขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรูปแบบเทศบาลและในพร้อมกันนี้มีการมอบใบประกาศนียบัตรแก่ข้าราชการครูพนักงาน บุคลากรทางการศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีที่จะเกษียณอายุราชการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สิบสอง รายเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจที่ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถจนเกษียณอายุราชการครับ เมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณศาลพระพรหมด้านหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นำคณะผู้บริหารเทศบาลซึ่งประกอบด้วย นายสมชัยอินปุระรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายอนุสรณ์อัศวสงครามรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสันทนะบัวชาติรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสมชัยเตือนวชาติเลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งนำโดยนางสาวมยุราสุทธิพิบูลรองปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีในฐานะรักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี คณะผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี พนักงานเทศบาล ลูกจ้างเทศบาลเมืองลพบุรีร่วมพิธีไหว้ศาลพระพรหม ด้านหน้าสำนักงาน ทั้งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่เหล่าคณะพนักงานลูกจ้างเทศบาลเมืองลพบุรีเนื่องในวันเทศบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นในเวลา เก้านาฬิกาที่ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้เป็นประธานในพิธีเนื่องในวันเทศบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเทศบาลเมืองลพบุรี โดยมีนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดลพบุรีตำรวจพนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีร่วมพิธี โดยว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ประธานในพิธีได้จุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย เจ้าหน้าที่อาราธนาศีล พระสงฆ์สมณศักดิ์เก้ารูป เจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีได้อ่านสารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ใจความตอนหนึ่งว่า วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เป็นวันประกาศใช้พระราชบัญญัติเทศบาล กระทรวงมหาดไทยจึงได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนของทุกปีเป็นวันเทศบาล ซึ่งเทศบาลเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนมากที่สุด ตลอดระยะเวลา เก้าสิบ ปีได้มีพัฒนาการที่ดีมาโดยตลอด ปัจจุบันมีเทศบาลทั้งสิ้นจำนวน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง แห่ง กระจายตัวอยู่ทั่วประเทศ เพื่อทำหน้าที่จัดบริการสาธารณะและดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ การดำรงอยู่ของเทศบาล ถือเป็นสัญลักษณ์ของการนำพาความเจริญมาสู่ชุมชนท้องถิ่น ซึ่งเทศบาลเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาเมือง ผ่านการบริหารจัดการทรัพยากร มุ่งสร้างรายได้เข้าชุมชน การพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน การบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมตลอดจนการร่วมขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลตามอำนาจหน้าที่ที่จะนำไปสู่การพัฒนาเชิงพื้นที่ให้บรรลุผลสัมฤทธิ์ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ประเทศไทยได้เผชิญหน้ากับปัญหาและความท้าทายรูปแบบใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุน ธุรกิจและกิจกรรมสร้างรายได้การนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาสนับสนุนการพัฒนาพื้นที่ การเตรียมความพร้อมในการก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัย การรับมือกับขยะมูลฝอย ฝุ่นละอองขนาดเล็ก และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศรวมถึงการมุ่งพัฒนาเมืองที่ตอบสนองต่อความหลากหลายทางวัฒนธรรม โดยผลักดันวิถีท้องถิ่น วิถีไทย เพื่อสร้างให้เทศบาลเป็นเมืองที่มีชีวิต ขณะเดียวกันก็สามารถตอบสนองการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนในเขตเมือง ให้เข้าถึงบริการสาธารณะโดยเท่าเทียมกัน ตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ ขอให้เทศบาลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้มีความทันโลก ทันสมัย ทันท่วงที เข้าใจความเป็นไปของโลก เข้าใจความต้องการของพี่น้องประชาชนในปัจจุบัน และทำงานเชิงรุก ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและแนวคิดสมัยใหม่ สร้างเทศบาลให้เป็นเมืองอัจฉริยะ เพื่อบำบัดทุกข์ บำรุงสุขให้กับประชาชน เกิดความอุดมสมบูรณ์พูนสุขอย่างยั่งยืน จากนั้นว่าที่ร้อยตรีทรงผลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้นำกล่าวคำปฏิญาณตน เป็นข้าราชการที่ดีและต่อต้านการทุจริต ได้มอบประกาศนียบัตรแก่ข้าราชการ พนักงาน ครู บุคลากรทางการศึกษา ในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ที่จะเกษียณอายุราชการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สิบสอง ท่าน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจที่ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถจนเกษียณอายุราชการ จากนั้นว่าที่ร้อยตรีทรงผลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีจะได้ชมนิทรรศการผลงานของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีทั้ง ห้า โรงเรียน โดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดงานวันเทศบาล เพื่อเป็นการเชิดชูความสำคัญขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในรูปแบบเทศบาล อีกทั้งยังเป็นการเผยแพร่ บทบาทหน้าที่ภารกิจที่สำคัญของเทศบาล ซึ่งจะเป็นแนวทางในการสร้างความสามัคคี และสนับสนุนให้มีกิจกรรมร่วมกับชุมชน ประสานความเข้าใจอันดี ให้เกิดความร่วมมือในการพัฒนาท้องถิ่น นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เทศบาลเมืองลพบุรีเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ได้ทำหน้าที่ในการจัดบริการสาธารณะ และพัฒนาบ้านเมืองให้มีความเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการบริการโครงสร้างพื้นฐาน มีการเพิ่มพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจ เช่น สวนสาธารณะ ด้านสิ่งแวดล้อมได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ เพื่อเป็นการรักษาสภาพแวดล้อม และด้านเศรษฐกิจได้มีการส่งเสริมให้คนในท้องถิ่น มีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยจัดให้มีการฝึกอบรมวิชาชีพ เพื่อเป็นการสร้างงาน และกระจายรายได้ให้แก่ชุมชน ด้านการศึกษาได้สนับสนุนและส่งเสริมการศึกษา ทั้งในระบบและนอกระบบอย่างมีคุณภาพและเท่าเทียมกัน ในด้านการเมือง การบริหาร เทศบาลเมืองลพบุรี ได้ดำเนินโครงการต่างๆมากมาย มีการวางแผนในการพัฒนาเมืองและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในสังคมภายใต้หน้าที่ที่ว่า บำบัดทุกข์ บำรุงสุข ให้กับประชาชนอย่างแท้จริงครับ ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ผมกิติเล็กชัยและทีมข่าวสวัสดีครับ